สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่ 5 การเตรียมสารละลายนะคะ เวลาที่นักเรียนจะเตรียมสารละลายนะนักเรียนต้องทราบวิธีการเตรียมสารนะคะที่มีความเข้มข้นและปริมาตรตามที่ต้องการนะคะ ซึ่งในการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะคะและใน ชีวิตประจำวันของเราบางครั้งต้องใช้สารละลายที่ทราบความเข้มข้นเพื่อไปใช้ให้ตรงกับความต้องการและเหมาะกับการใช้งานนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเตรียมสารละลายนะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการเตรียมสารละลายก็คือภาชนะที่ใช้เตรียมสารละลายได้แก่ขวดวัดปริมาตรนะคะบีกเกอร์นะคะที่บอกปริมาตรซึ่งบีกเกอร์ก็มีหลายขนาดนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 50 ml 100 ml 600 ml นะคะ 250 ml 1000 ml นะคะซึ่งหน่วยก็คือจะเป็น ml ก็คือตัว m เล็ก l ตัวใหญ่นะคะเขาเรียกว่า ml เขียนอย่างนี้นะคะ แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ขวดวัดปริมาตรก็คือมีหลายขนาดเหมือนกันนะคะ250นะคะ500 1000นะคะเอามาใช้ให้เหมาะสมตามปริมาตรของสาร ที่เราต้องการที่จะ วัดนะคะหรือว่าตวงนะคะ อุปกรณ์การตวงของสารนะคะได้แก่ หลอดฉีดยานะคะ ซึ่งหลอดฉีดยาเนี้ยก็มีหลายขนาดนะคะหน่วยก็คือเป็น ml นะคะกระบอกตวงนะคะก็มีหลายขนาดปิเปตนะคะ ลักษณะก็คือ เราจะใช้ตวงสาร ในปริมาณที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ใช้งานตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าสารนะคะมีปริมาณน้อยนะคะก็คือน้อยมากๆก็คืออาจจะเป็น2 ml นะคะเราก็ใช้หลอดฉีดยาถ้าสารมีปริมาณเยอะๆนะคะก็คืออาจจะอยู่ที่80 ml เราก็ใช้กระบอกตวงนะคะหรือที่อยากได้แบบสารที่มันละเอียดมากๆนะคะเราก็ใช้ปีเปตนะคะเพราะว่าสเกลมันบอกขีดมันจะละเอียดนะคะ เครื่องชั่งนะคะ เราจะใช้เครื่องชั่งที่เป็นเครื่องชั่งดิจิตอล มีแท่งแก้วคนสารนะคะ มีช้อนตักสาร ช้อนตักสารเนี้ยก็มีหลายขนาดนะคะเขาจะเรียกว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะคะแล้วแต่เราต้องการใช้ตักสารในปริมาณเท่าไหร่นะคะ วิธีการเตรียมสารละลายนะคะสามารถเตรียมได้หลายลักษณะนะคะเช่นการนำสารบริสุทธิ์มาทำให้เป็นสารละลายการนำสารละลายที่มีอยู่แล้วนะคะมาทำให้เป็นสารละลายที่มันเจือจางลงนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการเตรียมสารละลายนะเราจะใช้น้ำนะคะเป็นตัวทำละลาย การเตรียมสารละลายนะคะ จากสารที่บริสุทธิ์นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะ 1. คำนวณหามวลหรือปริมาตรนะคะของตัวละลาย กับตัวทำละลาย เมื่อเราได้มวล หรือว่าปริมาตรแล้วนะคะ 2. เลือกอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะคะ แล้วก็ต้องเลือกให้เหมาะสม ถ้าเป็นเครื่องชั่งเราจะใช้วัดมวลของแข็งนะคะ ถ้าเป็นกระบอกตวงก็จะใช้ตวงปริมาตรของเหลว 3. นะคะทำให้เป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นตามต้องการ 4. การเก็บสารละลายนะคะ ต้องเก็บใส่ในขวดที่มีฝาปิด ปิดฉลาก บอกชื่อสาร สูตรเคมี ความเข้มข้น และวันที่เตรียมสารละลายด้วยนะคะ รู้สึกว่าจะจบแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะทำไมเราต้อง ทราบความเข้มข้นนะคะ เพราะว่า สารละลายบางชนิดใช่ไหมคะที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอะ ถ้าเราไม่รู้ความเข้มข้นเราก็จะเอาไปใช้ผิดประเภทนะคะ เพราะว่า บางชนิดนะคะครูยกตัวอย่างนะอย่างน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะมี ความเข้มข้นประมาณ10%มวลต่อปริมาตรนะคะกับความเข้มข้นไม่เกิน5%มวลต่อปริมาตรถ้าเป็นน้ำเกลือ10%มวลต่อปริมาตรเนี้ยเราจะใช้ล้างแผลแต่ถ้าเป็นน้อยกว่านะคะก็คือไม่เกิน5มวลต่อปริมาตรอันเนี้ยเราจะให้สำหรับคนไข้นะคะก็คือใช้ในทางการแพทย์ก็คือจะให้เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะก็คือตัวนี้ถ้าตัวนี้ก็คือล้างแผลหรือในกรณีที่เป็นสิวนะคะอยู่ที่ใบหน้า ก็คือใช้สำลีล้างทุกวันนะคะเช้าเย็นเช้าเย็นมันก็จะช่วยให้การอักเสบของสิวนะลดลงรวมทั้งทำให้หน้าของเราสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ5%มวลต่อมวล ก็คือมันจะใช้ปรุงแต่งรสอาหารใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นในร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เห็นได้ชัดๆแล้วทีนี้นะคะเขาจะ ใส่ในขวดหรือว่าอยู่ในภาชนะที่เขากำหนดใช่ไหมคะอาจจะเป็นขวดหรือว่าเป็นขวดแก้วหรือว่าเป็นแก้วธรรมดาใช่ไหมคะแล้วเขาก็เทลงไปทีเนี้ยเวลาที่มันมีความเข้มข้นมากกว่า5%มวลต่อมวลเนี้ยมันจะทำให้เราเกิดก็คือท้องเสียนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ทราบความเข้มข้นมันก็จะส่งผล ต่อร่างกายของเราใช่ไหมคะอย่างแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้70%ปริมาตรต่อปริมาตรนะคะถ้ามากกว่านี้นะคะก็คือมันอาจจะทำให้ก็คือไปกัดแผลเราถ้าน้อยกว่านี้ก็คือมันจะฆ่าเชื้อโรคไม่ได้นะคะ เอทานอลที่มันบรรจุในขวดลักษณะแบบนี้นะคะมันจะมีความบริสุทธิ์สูงสุดก็คือร้อยละ 95 ปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ แหวนทองรูปพรรณนะคะมันจะมีความบริสุทธิ์ก็คือแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าบริสุทธิ์ก็คือจะอยู่ที่ 92.5 แต่ที่เป็นทองรูปพรรณในปัจจุบันนะคะ มันก็จะมีหลายเกรด ส่วนใหญ่แล้วนะคะที่เขาขาย ตามร้านทองนะคะ มันจะมีความบริสุทธิ์ก็คือร้อยละ 96.5 นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี 99 หรือว่ามีน้อยกว่าก็คือ 90 ใช่ไหมราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเขาเรียกว่าความบริสุทธิ์ของทองนะคะ ทีนี้ครูมาสรุปให้นะคะจากที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยในหน่วยที่ 3 เรื่องของสารละลายนะคะ เรื่องแรกที่เราเรียนก็คือชนิดของสารละลายและการนำไปใช้ประโยชน์นะคะสารละลายน่ะมันเป็นสารผสมเนื้อเดียวใช่ไหมคะก็จะมีตัวละลายกับตัวทำละลายที่มันผสมกันซึ่งโดยทั่วไปแล้วตัวละลายก็คืออาจจะมีมากกว่า1ชนิดนะคะสมบัติของสารละลายจึงขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของตัวละลายนะคะกับตัวทำละลายซึ่งแบ่งออกเป็น3สถานะก็คือแก๊สของเหลวแล้วก็ของแข็งนะคะ ในกรณีที่สารละลายที่เป็นแก๊สนะคะ นักเรียนจะระบุตัวทำละลายก็คือต้องเป็น สารที่มีปริมาณมากนะคะถ้าสารที่มีปริมาณน้อยก็คือจะให้เป็นตัวละลาย สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะเราจะเลือกตัวทำละลายก็คือเป็นของเหลวนะคะเพราะว่าสารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวก็คืออาจจะเกิดได้จาก สารที่มีสถานะที่ เป็นแก๊สก็ได้นะคะเป็นของเหลวก็ได้เป็นของแข็งก็ได้เขาเรียกว่าตัวละลายนะคะ ฉะนั้นเวลาที่จะระบุตัวละลายก็คือ ให้เลือกตัวทำละลายก่อนก็คือตัวทำละลายน่ะต้องเป็น ของเหลวนะคะส่วนสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สก็คือเกิดขึ้นจากตัวละลายที่มีสถานะที่เป็นพูดผิดนะคะอันนี้ก็คือสารละลายที่มีสถานะที่เป็นของแข็งเกิดจากตัวละลายที่มีสถานะที่เป็นของแข็งละลายกับตัวทำละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะเวลาที่เราจะระบุตัวทำละลายก็คือให้เลือกสารที่มีปริมาณมากเช่นกันนะคะส่วนที่เหลือที่มีปริมาณน้อยให้เป็นตัวละลายนะคะ สภาพละลายได้ของสารและปัจจัยที่มี ผลต่อการละลายนะคะคำว่าสภาพละลายได้ของสารก็คือสารมันจะละลายได้ในตัวทำละลาย100กรัมนะคะแล้วได้สารที่อิ่มตัวที่อุณหภูมิและความดัน11นะคะปัจจัยที่มีผลต่อการละลาย 1 ปริมาณตัวทำละลาย 2 ชนิดของสาร 3 ตัวทำละลาย 4 อุณหภูมิ 5 พลังงานจลน์ 6 ความดัน การละลายของสารกับพลังงานนะคะ กระบวนการเกิดการละลายของสารจะมี 2 ขั้น ขั้นที่ 1 ก็คือสารจะดูดความร้อน ขั้นที่ 2 ก็คือสารจะคายความร้อนนะคะ ในการที่เราจะระบุว่าสาร จากกระบวนการนะคะ ว่าตัวไหนเป็นดูดความร้อนหรือว่าตัวไหนเป็นตัวคายความร้อน จะขึ้นอยู่กับผลต่างของพลังงานนะคะ เราต้องมาดูว่าตัวเลขหลังการละลายเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ เราถึงจะระบุได้ว่าดูดความร้อนหรือว่าคายความร้อนนะคะ ความเข้มข้นของสารละลายนะคะ ก็คือมี 3 ตัวใช่ไหมที่เรานิยมเขาเรียกว่า 3 ชนิด 3 ประเภทนะคะร้อยละมวลต่อมวลร้อยละปริมาตรต่อปริมาตรแล้วก็ร้อยละมวลต่อปริมาตรนะคะ ก็จบนะคะในเรื่องของ สารละลายนะคะ